กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมภูมิอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันในเกมPixel Gun นะครับ 3D เนาะเป็นเกมแนวแบบยิงกันอีกแล้วนะครับ แต่มันจะเป็นแบบตัวเหลี่ยมๆอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> เกมนี้ผมบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ คนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆเกมนี้ก็คือยิงกันนะนี่ มันจะมีปืนอะไรให้เราซื้อเยอะแยะเลย เดี๋ยวไอ้เรื่องปืนอะไรนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นี่เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกัน มันจะมีค่อนข้างหลายโหมดนะครับ เนี่ยหลากหลายนะครับ แล้วด่านนี่คือเยอะมากนะ เดี๋ยวผมจะเล่นด่านนี้ให้ดูแล้วกัน มาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ กดไปก่อน นี่แล้วมันก็จะสุ่มหาห้องให้เรานะครับ นี่ ปืนมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถซื้อได้หลายใช้ได้หลายปืนมากนะครับ เกมนี้ เดี๋ยวผมจะใช้กลไปก่อนนะ นี่เราจะใช้ปืนไฟก็ได้ แต่ผมจะใช้ปืนกลนะ หาก่อน ด่านนี้คือไม่มีอะไรมากครับ ถ้าใคร ยิงได้เยอะกว่าก็คือชนะไปนะครับ ในตายไปแล้วหนึ่ง เนี่ยสีฟ้าก็นำไปแล้วหนึ่งตัวนะ เวลาก็อยู่ข้างบนนะครับ คือใครยิงได้มากกว่าชนะไปเลย มาเดี๋ยวผมไป ตุยหลัง ตุยหลัง อ้าวเพื่อนเราเก็บไปละ ผมว่ามันหันค่อนข้างยากนิดนึงนะเกมนี้ นี่นี่นี่ตายไหมตายไหมตายไหมตายได้แล้ว แอ็กซิสอีกแล้วนะครับ นี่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 ยิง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 เดี๋ยวผมจะลองใช้ปืนนี้ให้ดูนี่เข้าไปเลยเนี่ยเป็นไงโคตรแรงโอ้โห แล้วเพื่อนมาบังทำไมเนี่ย นี่แตกไป โอ้แตกไปครับแตกแตก นี่ เฮ้ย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  นี่เขาวิ่งหนีไปไหนวะเดี๋ยวผมใช้ปืนไฟด้วยนี่เราสามารถใช้ปืนไฟได้นะครับ ไม่หนีไปไหน ไม่เห็นข้าเหรอไม่เห็นข้าเหรอ เอ๊ะแตกไปซะสไนก็แรงนะครับนี่ผมจะใช้สไนให้ดู เจาะนี่หนึ่งนัดละสองนัดนี่คือตายแน่นอนครับท่านผู้ชมนี่ตายครับ นี่อุ๊ยไม่โดนว่ะเฮ้ยไอตัวนี้คือเขาหนีไปไหนวะ นี่หนึ่งนัดนะ อีกนัดหนึ่ง มันเล็งยากมากครับท่านผู้ชมปุ่มยิงกับปุ่มหันอยู่ทางเดียวกัน ผมนี่เงิบ ผมอาจจะไม่เซียนด้วยแหละเพิ่งเข้ามาเล่นนะ <laughs> มาอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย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 เยอะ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  ก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ขอแบบชัวร์ๆเฮ้ยนี่ ไม่โดนว่ะ เล็งยากไปสไนเดี๋ยวผมใช้กลดีกว่าไหนอยู่ไหนกัน นกอะไรเนี่ย <laughs> มันมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยเห็นไหมที่มันวิ่งตามไอ้ตัวเนี้ย โอ๊ยกระต่ายมันจิกกันปะเนี่ยตายเฉย ยิงกันมันมากนะเกมนี้เอาจริงนี่ เฮ้ยเฮ้ยถือมีดทำไมเนี่ย แตกไปไอ้พวกถือมีดที่บางทีไม่ต้องงงเขานะกระสุนหมดนะครับคือเราต้องฆ่าคนนะถึงจะมีกระสุน drop อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย กระสุนมันไม่ได้เยอะเลย ทีมตรงข้าม ทำอะไรกัน ทำอะไรกันทำอะไรกัน มา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครตามหลังวะ มา อุ๊ย ใช้ไฟว่ะ นี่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  แตกไปซะ อือหือตาย โดนหลอนหลัง ผมว่าสไนอะแรงมากเลย นี่ แต่ทีมผมนำเยอะมากนะ ผมตายโคตรเดียวเลย ไหนไหนอยู่ไหนกัน นี่แกทำอะไรอะ ซูมครับซูมซูม ยิง โอ้โห ไม่โดนว่ะ นี่โดนดี เฮ้ย ไปไหนแล้ว ไปไหนเนี่ยแม่สาวน้อย นี่แตกไป โห easy เกินนะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพวกมันอยู่กันทำไมบนนั้นวะ นะ อยู่กันทำไม ถามก่อน แปดนัดแปดนัด ใกล้จะจบแล้วครับเหลือ29นาที29วิเนาะ เฮ้ยเห็นผมปะเนี่ย เฮ้ยไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เฮ้ยหายเฉยเมื่อกี้มันเห็นตัวหนึ่งนะ ไหนวะ มา มา อยู่ไหน อยู่ไหน10วิสุดท้าย อุ้ย อย่าเข้ามาใกล้ดิ โอ้โห ยิงยากมากเลยนี่ โอ้โห ชนะครับ มันหันค่อนข้างยากนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันปรับความเร็วของการแบบ หมุนซ้ายหมุนขวานี้ได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันยากมาก เออ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะดูก่อน นี่เกมนี่คือจะมีระบบสุ่มปืนสุ่มอะไรด้วยอย่างเมื่อกี้คือปกติสไนอะถ้าเราเป็นมาแรกๆนะ มันจะได้เป็นสไนไม้นะ แต่เมื่อกี้ผมซื้อไปมันจะเป็นสไนสีเหลืองนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มอีกรอบหนึ่งนี่ใช้10กุญแจเนาะ นี่ขอได้ปืนได้ไหม นี่คืออะไรวะ คืออะไรไม่รู้ครับ แต่ผมมีอีก10นะเดี๋ยวสุ่มมัน ขอได้ปืนได้ไหมอะอยากได้ปืนอะ อ่า ไม่ใช่อาวุธครับ นี่รู้สึกว่าจะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูกันนะ เชิมเติม โอเค เข้าไปดูที่ล็อบบี้ เอ้ยไม่ใช่ เข้าไปดูที่อันนี้ของตัวเองนะ นี่ปืนเราสามารถซื้อได้นะ ปืนกลเมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงว่ะ ซื้ออันนี้ดีไหม ความแรงเท่าไหร่วะ อันนี้ อ๋อ ความแรงอยู่ข้างล่างขวานะครับ ผมซื้อปืนนี้มาใช้ดีกว่า แต่ละปืนมันสามารถอัปเกรดได้นะครับ โอ้โห 100เลยเหรอ เยอะไป อัปเกรดอะ100เพชรนะ ตอนนี้ผมมีแค่12เพชร นี่ แต่ละด่าน อันนี้มันเอาไว้ใช้สำหรับโหมดไอ้ Battle Royale นะครับ ที่เวลาเราโดดลงมาแล้วมันจะมีร่มมีอะไรอย่างงี้ นี่เห็นไหม ของมันใช้สำหรับหลายโหมดนะครับ มีด มีดนี่ใช้อันนี้ก็ได้เนาะ 40 เพชร อันนี้ล่ะ ปืนเมื่อกี้ผมสุ่มได้นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะ มันใส่ให้ผมแล้วนะ ใช่ไหม ใส่แล้ว มา เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง จัดไป โหมดเดิมครับ เพราะว่า Battle Royale กับไอ้โหมด Deathmatch นี่มันค่อนข้างนานนิดนึง <laughs> เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ เพื่อนๆลองมาเล่นกันดู มา let's go ปืนใหม่ครับนี่ครับชมเป็นไง สุ่มได้สดๆเมื่อกี้เลย หาก่อน อยู่ไหนวะ อ่าฮะ ด่านค่อนข้างหลากหลายนะครับ หาไม่เจอ ไหนวะ ชุบชุบเฮ้ย ผมโดนอะไรเผาวะ นี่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  มาดิเออ แตกไป เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมใช้ปืนใหม่ก่อน ยิงไงวะ เฮ้ย แตก แตกไปละ เฮ้ย ผมยังไม่รู้เลยว่ามันยิงยังไงนะ เดี๋ยวลองยิงก่อนนะ โจ๊ะ อ๋อ มันจะปล่อยลำแสงอย่างนี้ไปแล้วให้ ไอตัวนั้นไปกัดงี้ป่ะ เออ เดี๋ยวผมใช้ปืนกลนะ รู้สึกว่าคนมันทำไมหายากจังวะ นี่ไง เจอละ อันนี้ปืนที่ผมซื้อมาใหม่นะ สีแดงเมื่อกี้ นี่ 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 แตกไปแล้วมั้ง นี่ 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 แตก ข้างล่างตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อน เจ็บเดี๋ยวเจ็บ แตกไป เมื่อกี้มันเห็นมาทางนี้คนหนึ่งนะ อยู่ไหนวะ โหด่านนี้หากันยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมใช้ปืนนี้แล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทางนั้น ไปทางนั้น นี่ <laughs> ปืนอะไรวะ งง ผมว่าใช้สไนง่ายกว่านะ สไนนี่คือยิงสองทีแตกนะ โดนหัวนะ ถ้าโดนหัวนะ มาแล้ว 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 อุ้ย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 ไหนวะ เฮ้ย มันมาใกล้ตัวผมอะนะผู้ชม ผมยิงไม่ได้เลย นี่โดนเท้าครั้งหนึ่งอ้าวโห ถ้าเมื่อกี้เป็นกลนี่คือมันแตกไปละ เอาจริงเดินมาแบบนั้น ไหนวะ หากันยากเนี่ย มาดิ ปืนเราก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ เฮ้ย นี่ขนาดไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ยิงแทบไม่เข้าเลย มา อยู่ไหน เลือดเหลือ53นะ โอ้โห มันแย่งเก็บเกาะผมไปอะ อะไรเนี่ย นี่ โอ้โห เพื่อนแย่มากเลย หาก่อน หาก่อน ใช้ปืนนี่แหละ นี่ ผมไม่รู้นะว่ามันยิงยังไงปืนอะ แต่ก็ลองกัน นี่เผาแม่งเลย เผา ตายเรา ปืนเผานี่ไม่ work หรอกผมว่านะ นี่ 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 โอ้ แตก เพื่อนเรายิงหมด นี่ ผมอยากได้ RPG อย่างเงี้ย เออ โอ้โห เจอปืนกลนะครับ สไนนี้ไม่ทันได้กินละ มา มา อยู่ไหนกัน อีก30วินะครับ แต่ทีมผมก็นำนิดนึงนะครับ นำนิดเดียวนะ สูสี สูสี มา เจอหน่อย ดี มาดี มา มา นี่ นี่ แตกไปเอ้ย แรงอยู่นะ ปืนอัปเกรดได้นะครับ คนที่เติมเยอะกว่าน่าจะแรงกว่านะ โอ้โห เจอ RPG นะ ผมก็อยากได้เหมือนกัน RPG นะ แต่ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ สุ่มไม่ได้นะ สุ่มได้ปืนเมื่อกี้ นี่ นี่ มาดิ มา เออ หน้าหงายไป อีก6วิครับท่านผู้ชม อย่าแจกเพิ่ม เฮ้ย ทันไหม ทันไหม ชนะไหม เอ้ย ชนะแหละ <laughs> มันนะครับ เกมนี้ เอาจริงๆ โอ้โห แล้วที่โหลดูอันดับ1ทีมเราดิ คิวไป 12 โอ้โห คร่าวๆเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบมันค่อนข้างเยอะนะ ด่านก็ค่อนข้างหลากหลาย ผมรู้สึกว่าถ้ามาเล่นนี่คือ สนุกเลยแหละ เอาค่าเวลาได้ดีเลยแหละ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเกมหน้าผมจะเล่นเป็นเกมอะไรนะครับ เดี๋ยวลองมาติดตามดูเนาะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ